ชั้นๆนะคะ หนึ่ง นะคะ ได้เส้นที่หนึ่งแล้วค่ะ เส้นที่สองก็ต่อเนื่องกันนะคะ ติดกันก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ ไม่ติดกันก็ได้ สอง นะคะ เส้นที่สาม นะคะ แตะเบาๆนะคะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลายวิงนะคะ คือการขึ้นหัว เอ่อ เป็นช่อๆนะคะ อันนี้ไม่กำหนดนะคะ สองหรือสามหรือสี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความเหมาะสม ติดกันก็ได้ ไม่ติดกันก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะใช้ตัวมีดที่เป็นตัว U ค่ะ นะคะ บางคนไม่ถนัดตัว U ก็ใช้ตัวเฉียงได้นะคะ แต่ว่าตัว U จะเข้าโค้งได้ดีกว่าสำหรับ เอ่อ แนวขนคิ้วหรือว่าลักษณะขนคิ้วที่มีความลู่และมนค่ะ มาเรียนกันในช่วงฝนตกนะ เสียงก็จะแข่งกับฝนนิดนึง อ่า เริ่มต้นนะคะ ไม่เห็นหรือเปล่านะคะ เอาซูมไปนิดนึงนะ มือบางมากนะคะ ก็จะนะคะ ขึ้นเป็นชั้นๆ หนึ่งนะคะ ไปก่อนกำหนดช่องไฟนะคะ ไปเรื่อยๆ อันนี้เขาเรียกว่าช่วงหัวคิ้วค่ะ อ่า เราจะได้ช่วงหัวคิ้วนะคะ ประมาณ สี่ถึงหก เส้น หรือบางครั้งก็เยอะกว่านั้นนะคะ จะเห็นว่ามันจะมาชนตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นช่วง transition นะคะ ตัวนี้เราสามารถทำ S นะคะ ไปเบาๆ แล้วก็ปิดนะคะ S เบาๆนะคะ แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้นะคะ อันนี้เราเลยช่วงหัวแล้วเนาะ เราขอขยับกล้องนิดนึงค่ะ ไม่ต้อง เอส เยอะนะคะ นะคะ เราก็ ไปค่ะ แล้วก็นอนไปกับ เอ่อ ท้องคิ้วนะคะ ก็คือเส้นสปายจะปิดกันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำงานง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็ทำข้างบนค่ะ ข้างบนก็เรียกว่า upper นะคะ เราสามารถดึงยาวได้เลยค่ะ ให้มันจบกัน แต่ว่าปลายนะคะ สามารถทำเอสเบาๆ นะคะ หางนะคะ ปิดเอ็นไปข้างนอกนะคะ อ่า โอเค เราก็จะได้โครงคิ้วทั้งหมดแล้วประมาณนี้นะคะ เราเช็ดดูก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมรายละเอียดนะคะ โอเค เราก็เช็ดดูนะคะ แล้วค่อยเติมรายละเอียดนะคะ ต่อไปเป็นการเติมรายละเอียดค่ะ นะคะ เราก็ใส่นะคะ ใส่เป็นช่อๆ เหมือนกับที่เราชั้น ทำชั้นเมื่อกี้ละค่ะ แต่นี่ค่ะ ขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะว่าการทำงานไม่ได้ยากเลยนะคะ เพียงแค่ เรากำหนดนะคะ เอ่อ การทำงานให้ถูกต้องนะคะ อ่า แล้วก็ทำเป็นชั้นๆเช่นเดียวกันนะคะ ให้มาบรรจบกัน อ่า อันนี้เขาเรียกว่าส่วนของ upper นะคะ หรือหลังคาคิ้ว จะเห็นว่าช่วงหัวคิ้วนะคะ ยังมีจุดที่โล่งอยู่นะคะ เราก็ใส่รายละเอียดให้สวยงาม นะคะ แล้วก็ลองเช็ดดูนะว่าตรงไหนยังไม่สวย แล้วก็เติมเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็ดดูนะคะ